มิดมิด
ลาอูนหายไปเลยนะไอ้เหี้ย
วันวันนั้นที่มึงไปเนี่ยจะลา
เชี่ยมันเจอกันง่ายจังวะด่านเนี่ย
เจอเหรอวะ ไม่เข้าบอร์ดเข้า ดูพยาบงพยาบาลคนพ่อคนไข้
คนไม่ใช่ปลากัดเข้าวอร์ดอะควายอะไร
นั่นมันกบหรือเปล่า เป็นบอก
ปลากัดปลากัดปลากัด
ถูกแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยตกใจ
ชื่ออะไรนะ มาทุสอน
เข้าบีเข้าบีเลย
อยู่ไหนวะ
ทุกวัน
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้คุยกับเขา
เชี่ยเก่งวะ
แล้วคิดว่าไอ้
ราคาโปรโมชั่น skin ใหม่โหดขนาดเนี้ยยังไม่รีบมาเติมซื้อกันอีกเหรอ
Match found.
ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านเติมเกม Richmanshop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยระบบ Official นะครับ มีแอดมินบริการดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และตอนนี้เกมที่รักหรือเกมที่เรารักนั้นก็ได้พร้อมให้บริการแล้ว ใครอยากจะเติมเป็นล้านเลยเหรอพี่ก็จัดไปเลยเลยครับพี่ชาย เราจะเติมกันเป็นล้านไปด้วยกัน โปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับ ไปลองเติมกันเลยสำหรับผู้ที่สนใจเพียงแอดไลน์ at richmanshop นะฮะ มีแอดข้างหน้านะครับ และตอนนี้เขามีบริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ richmanshop dot com ด้วยนะครับ จะเติมเกมก็ได้หรือซื้อบัตรเติมเกมก็ดีนะครับ สามารถซื้อบัตรในเว็บบัตรเลเซอร์โกเพื่อไปเติมเองได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆกิจกรรมดีๆได้ที่ Facebook ของ Richmanshop เลยนะครับ
ดีจริงๆเลยชงให้กู
ดัน
Player standing.
โอ้ชิต
ชงให้เจี๊ยบเจี๊ยบ ใช่ไกลอยู่
One enemy remaining.
ที่กระเทย
อีกตัวอยู่ทางซ้ายอ่ะไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอ่ะ
โอ้โห
เกิน
คุมไซส์คุมไซส์
คุมกำเนิด
ไปเลย
เฮ้ยเกิน
ซื้อออฟให้หน่อยดิซื้อออฟให้หน่อยดิเพื่อน
มึงให้กูซื้อออฟให้ มึงช่วยดูด้วยว่า ด่านนี้เดินทางไหน
โอ้คุณมากับแฟนเหรอคุณโอเมน
ผมมาคนเดียวครับ
คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือ
มากับลูกมากับลูก
บอกแล้ว กายกูกินอะไร
เขาด่าคุณเสมอแล้วอ่ะ
ทำ timing ดีเฉยๆไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมันมันอ้อมไปแล้ว
ลาอูน
ซื้อกาย กูมีไอจีกาย
นี่ผมเกือบโดนบีทฆ่า
จริงบีทฝั่งเราแม่งโหดเกิน
กูจะไปเวียดนามเนี่ย
เฮ้ยไอ้นี่จำไม่ว่าชวน
อ๋อไอ้ อ๋อรู้แก่อย่างงี้วะมึง
ข้างบนน่ะปัง
ไม่ไม่แล้ว
ชาลี
กายช่วยบอกดิ
เก่งปะเก่งปะ
เก่งครับเก่งครับพี่
ไอ้ยี่น้อยกูนึกว่าพี่ ขอบสนาม อันนั้นมันขอบ
โอ้เฮียเอ้ยสเปรย์มั่ว โอ้ เฮียสี่ตัวเลยเหรอ
เอ็นเอบอก
มึงไม่ไหวไง
บางทีมันก็เยอะไป ข้อ
ฟังกูมันฮักมากมันฮักมาก
กูเชื่อพี่
ไม่ได้แดกกูหรอก
One enemy remaining.
เฮ้ยฝากเก็บหน่อยฝากเก็บหน่อยจะรีบจะรีบ
Last round in the half.
บันจะบัน จะบัน
นี่นี่มันอยู่นี่ตัวหนึ่ง
ไอ้เฮียแฟดใส่กู ไอ้สัตว์เอ้ย
มาบีได้นะ อีกตัวเศษอีกตัว
One enemy remaining.
เฮ้ยตกใจเพื่อน นาย
กูเปิดนันติมาทำไมวะเนี่ย ช่างแม่งรัดเราละ
Switching sides.